แต่ที่น่าสังเกตคือว่า ปีนี้ครับล่าสุดสถานการณ์ล่าสุดก็คือเปิดเปิดปีใหม่ไปได้สองเดือนณวันนี้เฉพาะที่สนามหลวงเสียชีวิตแล้วสี่คน นะครับ เพิ่งตายเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับคือไปคุ้ยอาหารในถังขยะ แล้วบังเอิญทหารอาหารนั้นมียาเบื่อหนูอยู่ด้วย นะครับกิน อาจจะกินไม่เยอะครับน้ำลายฟูมปากอยู่แต่ยังไม่ถึงกับตาย แล้วก็หมดสติ อากาศร้อนๆคนแถวนั้นหวังดี ก็เอาผ้าพลาสติกไปคลุมให้ นะครับคลุมตอนเช้าตอนเย็นมาเปิดดูเนื้อติดพลาสติกติดขึ้นมาเลยนะครับก็คือสุกเลย นะครับอันนี้เขาเขาเพิ่งแจ้งให้เราทราบเมื่อวานนะครับเราเราลงพื้นที่เมื่อวันอังคารตายไปเมื่อวันเสาร์ เพราะฉะนั้นสถานการณ์แบบนี้ครับคือ มันมันมันเกิดขึ้นจริงใน ในในประเทศนะครับเจอนะครับเรามีโอกาสพอดีท่านดอกเตอรโสภณเนี่ยพาทีมงานของมูลนิธิประเมินค่าทรัพย์สินเนี่ยนะครับไปดูงานที่ประเทศลาวแล้วเราก็มีโอกาสตามไปที่ประเทศลาวด้วยเนี่ย เราเคยเราไปคุยกับคนเร่ร่อนที่ประเทศลาว หรือไปคุยกับคนขอทานประเทศลาวนะครับ เขารอให้ประชาคมอาเซียนเกิดนะครับ เพราะว่า ไร้พรมแดนเมื่อไหร่ ห้าประเทศที่มีพรมแดนติดกันนะครับพม่า ลาวกัมพูชาเวียดนามไทย เป็นประเทศที่ กำลังพัฒนาเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ มาเลเซียสิงคโปร์เขาไม่ขึ้นมาครับเขารวยแล้วนะครับ ที่มาแน่ๆคือลาวกัมพูชาเวียดนามก็จะพาผ่านลาวเข้ามา แน่นอนและเป้าหมายคือประเทศไทยครับ นะครับขอทานข้ามชาติเดี๋ยวนี้ไม่ต้องลักลอบนะครับหลังปีห้าแปด นะครับหลังปีห้าแปดไม่ต้องลักลอบแล้ว มันไร้พรมแดนนะครับเมื่อไร้พรมแดนแล้วมาได้อย่าง เสรี คำถามคือ ประเทศไทยเราได้มีความเตรียมความพร้อมเรื่องนี้ ไปถึงไหนแล้ว นะครับอันนี้เป็นคำถาม คือ อิสรชนกับบ้านมิตรไมตรีนะครับเราพยายามพัฒนาชุดความรู้นะครับในเรื่องของการทำงานกับผู้ใช้ชีวิตในที่สาธารณะ ใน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 เฟสของการดูแลแบบตั้งรับ นะครับไปพร้อมๆกับการการลุกเข้าไปในพื้นที่เนี่ยก็ผ่านเข้ามาแล้วก็เป็นการอบรมให้กับเจ้าหน้าที่ในสิบบ้านเนี่ย ไปสองรุ่นละนะครับรุ่นแรกก็คือห้าบ้านแรกแล้วก็พอเปิดห้าบ้านใหม่ก็เปิดรุ่นที่สองอบรมกัน ก็เตรียมความพร้อมกันในระดับหนึ่งนะครับแต่ข้อเท็จจริงก็คือว่า มันยังไม่พอ นะครับสองรุ่นอบรมไปรวมอาสาสมัครที่บ้านไม่มีตรีอบรมที่กรุงเทพมหานครด้วยคนประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบคนไม่ถึงสองร้อยคนดีนะ นะครับอาสาสมัครของบ้านไม่มีตรีรวมๆกับบ้านไม่มีตรีกรุงเทพทั่วประเทศ คนเร่ร่อนทั้งหมดนะครับทั่วประเทศเราประเมิน ร่วมกับเครือข่ายคนทำงานด้านเด็กเร่ร่อนเพราะเขาประเมินเด็กเร่ร่อน สามหมื่น คนทั่วประเทศ เฉพาะเด็กเร่ร่อนนะครับ สามหมื่น คนทั่วประเทศ เราก็ ใช้อนุมานเดียวกันครับ คนเร่ร่อนก็มีไม่น้อยกว่า สามหมื่น คนคนไร้บ้านหรือคนในที่สาธารณะเนี่ยมีไม่น้อยกว่า สามหมื่น คนทั่วประเทศเหมือนกันแต่ตัวเลขที่น่าตกใจก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้ป่วยข้างถนน
อืม
นะครับวันนี้มีหน่วยงานเดียวครับที่ทำงานกับผู้ป่วยข้างถนนแบบเป็นหน่วยงานเอกชนก็คือมูลนิธิกระจกเงา นะครับที่ลงไปทำงานกับผู้ป่วยข้างถนนโดยตรงนะครับอิสรชนเป็นจริงๆแล้วอิสรชนทำหน้าที่เหมือนกับหน่วยคัดกรองครับแล้วก็ชี้เป้าว่า ใครเป็นใครอยู่ที่ไหน นะครับคือที่น่าตกใจมากที่สุดคือผู้ป่วยกลุ่มผู้ป่วยข้างถนนเนี่ย ตัวเลขประชากรมันจะเพิ่มมากขึ้นนะครับคือตอนนี้ระหว่างคนวิกลจริตกับผู้ป่วยสมองเสื่อมเนี่ยอัตราส่วนมันยังก้ำกึ่งเกือบจะ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับแต่ หลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กลุ่มผู้ป่วยข้างถนน ที่อยู่ในกลุ่มของกลุ่มโรคสมองเสื่อมจะถีบตัวสูงขึ้นถามว่าตัวเลขถีบตัวสูงขึ้นมาจากไหนอันนี้พูดให้ซ้ำเป็นปีที่สองนะครับว่า สองพันห้าร้อยหกสิบ ประเทศไทยจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากการทำงานของ มูลนิธิ อัลไซเมอร์นะครับเขาเขาทำงานข้อมูลไว้ก็คือผู้สูงอายุประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้สูงอายุนะครับมีแนวโน้มจะป่วยเป็นผู้ป่วยสมองเสื่อม นั่นหมายความว่า หมายความว่ายังไงครับประชากร สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นไปเนี่ยหนึ่งในห้าจะเป็นผู้สูงอายุ หนึ่งในห้าของประมาณ เราตีง่ายๆครับเจ็ดสิบล้านคน นะครับหนึ่งในห้าของเจ็ดสิบล้านประมาณเท่าไหร่ฮะ สิบห้าล้านโดยประมาณนะครับโดยประมาณตัวเลขตัวเลขหยาบๆครึ่งหนึ่งของสิบห้าล้านก็คือ แปดล้านนะครับเอาเห็นเห็นตัวเห็นเห็นกันแปดล้านคนเป็นผู้เป็นเป็นผู้ป่วยมีโอกาสคนแก่แปดล้านคนมีโอกาสเป็นผู้ป่วยสมองเสื่อมนะครับ และ กระจกเงาทำข้อมูลตอนทำงานปีแรกๆครึ่งหนึ่งของผู้ป่วยสมองเสื่อมที่เป็นผู้สูงอายุมีโอกาสออกมาเดินข้างถนน นั่นหมายความว่ายังไงครับทั่วประเทศเนี่ย คนแก่ประมาณสี่ล้านคนมีความเสี่ยงที่จะออกมาเดินข้างถนน
อืม
ข้อเสนอแนะกระจกเงาเองอิสรชนเองเคยเสนอไปครับว่าเราต้องไปวางรากฐานในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุ นะครับเตรียมเอาไว้ก่อน นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากคืออย่างน้อยให้ลดลงนะครับให้ลดลงเหลือหลักหมื่นหลักแสนนั่นหมายความว่าเราทำงานประสิทธิภาพดีแล้วนะครับที่ทำให้ครอบครัว ดูแลผู้สูงอายุ ที่เป็นผู้ป่วยได้ครับเดินเครื่องมาตั้งแต่สมัยของพระท่าน สมัครสุนทรเวช นะครับพระราชบัญญัติคุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง เดินเครื่องสตาร์ทครั้งแรกผมผมได้ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับคุณอภิสิทธิ์นายกในขณะนั้นเนี่ยนำพรบนี้เข้าสภาก่อนยุบสภาเพียงสิบวัน เพราะฉะนั้นสถานภาพของพรบคนไร้ที่พึ่งณวันนี้ เป็นพรบค้างสภา นะครับที่ครม.ตีกลับมาให้ใหม่ผมได้ข่าวแว่วๆว่าหวัง เอ็น จี โอ นะครับเป็นความหวังการสร้างกลไกเพื่อลดภาระของภาครัฐ ถ้ามีพรบตัวนี้ภาครัฐจะทำงานเบาลง กลไกต่างๆที่มีอยู่ในภาครัฐตอนนี้ครับภายใต้สถานการณ์ที่มีอยู่ เวลามันสั้นมากเหลือเกินนะครับสามปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เผลอแป๊บเดียวครับ นะครับประชาคมอาเซียนที่กำลังจะเกิดขึ้น ถามว่าทำไมเราต้องมาตั้งข้อสังเกตหรือต้องหรือต้องมาพยายามอยากจะเตือนภาครัฐในหลายๆครั้งหรืออยากจะฝากสื่อบางท่านสเปซสะท้อนออกไปเพราะเมื่อทันทีที่มันเป็นประชาคมอาเซียนมันไร้พรมแดน นะครับทุกอย่างเข้าออกง่าย คือ ประเทศต่างๆเขานะครับเขาสามารถ support ประชากรของเขาด้วยการทำพาสปอร์ตหรือทำหนังสือผ่านทางเพื่อให้เขามาในประเทศไทยได้ง่ายขึ้น อีกหน่อยขอทาน เวียดนามขอทานกัมพูชา ที่เหมือนกับว่าถูกหลอกเข้ามาหรือลักลอบเข้ามานี่ แทบจะไม่ต้องมีแล้วนะครับ มาทำงานอื่น ก่อน เป็นแรงงานอื่นๆเป็นแรงงานอื่นๆก่อนนะครับ สุดท้ายแล้วหนีออกจากนายจ้างคนเก่า หรือเด็กงานเดิม มาขอทาน ถามว่าขอทานรายได้ดีไหม โอ้เดี๋ยวผมเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ เคยปลอมตัวเป็นขอทานนะครับไปนั่งไปนั่งอยู่เฉยๆเลยที่สะพานรังสิต ทางที่เข้าฟิวเจอร์นะครับหกชั่วโมงนะ สองพัน บาทครับ หน้าใหม่เลยนะครับไปนั่งแบบใส่เสื้อขาดๆนั่งเฉยๆนั่งก้มหน้าก้มตาอยู่ครับ คนไทยใจดีครับ แล้วที่สำคัญคือคนไทยใจดี อย่างอหังกา คือมีอำนาจเข้าใจว่ามีอำนาจเงินอยู่ในมือเยอะนะครับแล้วเราให้เรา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 ให้ทาน แบบให้อะครับ นะครับขาดการพิจารณา บางครั้งแบงค์ยี่แบงค์ยี่สิบเนี่ยได้เป็นปึกๆนะครับเพราะเดี๋ยวนี้คนไทยแทบจะไม่ไม่ให้เหรียญบาทกันแล้วครับขั้นต่ำเหรียญห้าเหรียญสิบ เพราะฉะนั้นผมไปนั่งเมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ได้ สองพัน ครับ เพราะนั้นเราจะสะท้อนภาพเลยครับว่า เขามาเป็นขอทานแน่นอน เราไปที่หลวงพระบางนะครับ ขอทานหลวงพระบาง ไม่มีครับ แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับคำว่าไม่มีของผมไม่ได้หมายความว่าไม่มีนะ หลวงพระบางเป็นประเทศเป็นเมืองมรดกโลก ประเทศลาวใช้กฎหมายพิเศษในการควบคุมหลวงพระบาง ทำให้ปลอดขอทานในเชิงทฤษฎี นะครับแต่ในเชิงปฏิบัติ ขอทานของประเทศลาวไม่ได้ขอเปล่าๆขอผ่านขายของที่ระลึก ซึ่งคูณประมาณ สามถึงห้า เท่า นะครับอันนั้นอันนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นชัดเจน นะครับที่มัน มากที่สุดเพราะนั้นเป็นเป็นเป็นสิ่งที่เราเราเราเจอ นะครับในในในของจริงเพราะนั้นเขามาเขามาในประเทศไทยเนี่ยเขาก็จะมาในอีกรูปแบบนึง นะครับเพราะฉะนั้น เหล่านี้นะครับเป็น เป็นเป็นสิ่งที่เราอยากจะเตือนว่าภาครัฐควรจะรีบสร้างกลไก นะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้การขยายตัวของ ผู้ใช้ชีวิตที่สาธารณะเนี่ย ที่มาจากต่างแดนนะครับข้ามพาร์ทเข้ามา มากกว่านี้ เพราะจำนวนมันมันเริ่มมันเริ่มบ่งชี้แล้วครับเริ่มมาขึ้นตามตะเข็บชายแดนเราทำงานกับทีมของครูจิ๋วนะครับที่อยู่มูลที่สร้างสรรค์เด็กพบว่าตอนนี้ ของเราเนี่ยเตรียมส่งออก ไปมาเลเซีย นะครับ เด็กจากเชียงรายแม่สาย ไปปรากฏตัวที่สามจังหวัดชายแดนไปปรากฏตัวที่ภูเก็ต นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่ไหลเข้าอย่างเดียวนะครับการไหลออกของเราไหลออกไปสู่อีกประเทศหนึ่ง นะครับด้วย อันนี้อันนี้คือสถานการณ์จริงๆที่ที่มันเกิดขึ้นแล้ว ลำพังเฉพาะปัญหาการดูแลคนที่เราเร่ร่อนหรือคนที่อยู่ในที่สาธารณะของประเทศอยู่นะครับ เรายังไม่สามารถแก้แก้ไขปัญหาในให้มันครบรูปแบบได้ นะครับยังมีการตายเฉลี่ย อย่างน้อยที่สุดเดือนละหนึ่งคนที่สนามหลวง นะครับแล้ว ทุกคนที่ตายนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถจัดงานศพให้ได้ อันเนื่องมาจากไม่มีหลักฐานทางทะเบียน คือไม่มีบัตรไม่ไม่ใช่ไม่มีหลักฐานทางทะเบียนครับไม่มีหลักฐาน ระบุตัวบุคคลในฐานะคือบัตรประจำตัวประชาชน หลักฐานทางทะเบียนมีฮะแต่ว่าต้องต้องใช้เวลาสอบค้นข้อมูล มาก ยาวนานเพราะนั้นทันทีที่เขาเสียชีวิตถามว่าศพเขาไปอยู่ที่ไหน ศพก็จะไปอยู่ที่ชลบุรี นะครับปอเต็กตึงร่วมกตัญญูก็จะไปฝังที่ชลบุรี ตามญาติได้เร็วหน่อยก็สามปีห้าปีก็เอามาเผาได้ใช่ไหมครับถ้าไม่มีญาติเลยก็ยี่สิบปี นะครับอันนั้นก็เป็นโครงการที่สร้างไม่เสร็จสักทีหนึ่งนะครับซึ่งสามารถทำได้เนี่ยแล้วสามารถมีรถรับส่งเขาเข้าไปทำงานในเมืองนะครับ เมืองที่จะทำให้สามารถคนคนมีบ้านราคาถูกได้ คือเหล่านี้ครับมันมันควรจะเอาเข้ามาคือเปลี่ยนบ้านเอื้ออาทรให้กลายเป็นบ้านมั่นคง นะครับแล้วก็สามารถทำให้โปรเจกต์เหล่านี้ คนจนเข้าถึงได้ง่ายขึ้นอันนั้นอันนั้นเป็นข้อเสนอข้อเสนอของเรานะครับสุดท้ายข้อเสนอของเราก็คือการผลักดันร่างพระราชบัญญัติ คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งพศจุดๆให้แล้วเสร็จโดยเร็วที่สุด นะครับเพื่อเป็นการลดภาระในการดูแลผู้ใช้ชีวิตที่สาธารณะของของภาครัฐ อย่างระยะยาวนะครับเพราะมันมีกองทุนมันมีการเปิด เขาเรียกว่าอะไรเปิดช่องทางให้หน่วยงานภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมได้มากขึ้นมีการตั้งคณะกรรมการและกำหนดทิศทางนะครับ ให้มากขึ้นที่สุดนะครับข้อเสนอเพิ่มเติมก็คือในกลุ่มของผู้ป่วยข้างถนนนะครับน่าจะมีการปรับปรุงพระราชบัญญัติสุขภาพจิต นะครับในการในส่วนเพิ่มเติมของพนักงานเจ้าหน้าที่ของพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับ ให้มันให้กระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ยและก็ เอ็น จี โอ ที่เกี่ยวข้อง ให้เข้ามามีส่วนร่วมในฐานะพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับในการดูแลผู้ป่วยข้างถนนในกลุ่มของคนที่ มีอาการทางจิต สถานการณ์ที่เราพบเจอในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่